มานี่เลย
มานี่เลยพี่ดิว
นี่นะคะคือพี่ดิวเดอะสตาร์นะคะดิว
ครับ จริงๆจริงๆใช่พี่รู้ตัวพี่คือ
ดิวอลงกรณ์นะคะ
อรุณพงศ์
อรุณพงษ์
อาดิวรู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกอะไรอะครับ
ยังไงบ้างที่มา
อ๋อ
ดีใจไหม
อ๋อ
วันนี้
ใช่อวยพร
อ๋อ อ๋อ
พี่ดิวมีลูกแล้วยินดีด้วยนะคะ
จะมีด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาครับผมก็จริงๆคือตอนที่ได้ข่าวว่าไอด้ากับแอมมี่แต่งงานตกใจปะ
ตกใจ
ตกใจมาก
เพราะนนค่ะก็รู้จักทั้งพี่ทั้งสองแล้วก็แบบ
ใช่
เฮ้ยแต่งแล้วเหรอ
เออยังดูเด็กๆกันอยู่เลยอะ
ใช่
แต่จริงๆแล้ว
เรารู้พร้อมกันใช่ไหม
เออเรารู้พร้อมกันแต่ว่ายินดีกับน้องๆด้วยยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยคือไม่ไม่ไม่ได้มีเอ่อคู่รักคู่ไหนที่จะแต่งงานตกลงปลงใจแต่งงานกันโดยที่มีเอ่อวัยเพียงเท่านี้
ใช่
ง่ายๆคือแน่ใจว่าสองคนต้องรักกันมาก
มาก
ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ชีวิตต่อไปเนี่ยค่อยๆตั้งใจศึกษาเรียนรู้กันไปยังมีปัญหาอีกเยอะที่ต้องเผชิญด้วยกัน
ค่ะ
สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้
เช่นกันค่ะ
วันนี้
วันนี้พี่ดิวนะคะยืมชุดคุณแม่กับคุณพ่อมาใส่นะคะ
ใช่ครับผมของนทเนี่ยยืมชุดคุณย่ามา
ผสมกัน เอ
เออ
อ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อะไรเซ็กซี่
เออ
เซ็กซี่เดี๋ยวนี้เขาชอบ
เป็นหัวใจไปงานแต่งงานไงก็ต้องมีหัวใจจริงไหม
แล้วหัวใจแกอยู่ตรงพุงเนี่ยเหรอ
คือตัดผิดไงตอนแรกตัดให้ต่ำกว่านี้แล้วคือแบบตัดใช้กรรไกรตัดเองที่บ้านอ่ะภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะมันตัดสูงเกินไป
อ๋อ
อืม
เออ
โอเคพี่เข้าใจ
ค่ะ
ครับก็จริงๆเขาบอกธีมพาสเทลอะไรนะ
Floral vintage.
เออเอออย่าพูดภาษาอังกฤษมากไม่ค่อยถนัด
Okay, let's talk in English now. So what do you think about this wedding?
Yes, yeah, <laughs> at this wedding is okay, yeah.
<laughs>
It's like, uh, oh my God, oh my God.
แปลว่าแปลด้วยแปลด้วย
เข้าโหมดดีกว่าครับผมก็จริงๆจริงๆอันนี้เป็นเออเรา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 ไม่ได้เราไปทำไปงานมาก่อนแล้วเราก็เออธีมพาสเทลพาสเทลเราก็ไม่ค่อยมีเราก็เลยเอาสูทมาใส่เออ
อันนี้ก็สีพาสเทล
ใช่อันนี้ก็สีพาสเทลเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะฟลอร่าฟลอร่านะคะแล้วก็เอาหลายๆอย่างมาผสมกันจนได้ชุดนี้แหละค่ะนะคะก็พอมีความเข้าธีมกับเขาบ้างนิดนึง
อันนี้อันนี้มีดอกไม้ที่ชุดอันนี้ไม่มีดอกไม้และพยายามจะมีดอกไม้ที่เรือนร่าง
มีมี
อันนี้เป็นชุดแห่งความ
เอ้ยแอปก็แอปก็มีนะพี่ดิวเออ
นี่ นี่เห็นไหมมีที่หน้า
น้องน้อง
สนใจไหม
ด้วยมีที่หน้าด้วย
สองคนพยายามพี่ไม่มี <laughs> ทำให้พี่ว่าไงพี่พี่มาไม่ทัน
อ่าจ้า
นั่นแหละครับผมแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
ดิวนะครับผมพอเห็นเขาแต่งนี่แบบอยากแต่งด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแบบอาวุโสสุดละ
ใช่พี่ดิวแก่แล้วนะคะอีกสักพักนึงก็สามสิบแล้วนะคะพี่ดิวหาแฟนได้หรือยังคะเนี่ย
อาวุโสอาวุโส
โอ้ยนิ่งนิ่งอีกสองปีกลายเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยครับผม
ย้ายสลายเลยทีเดียว
ครับ ใช่คือ เรายังไม่คิด แต่งจริงๆนะเรารู้สึกว่าเรา ต่อไปเราคงบวชอะเราเราคงไม่ได้แต่งงานอะเออ ต่อไปเราคงบวช
ว่างั้นผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นก็คงไม่มีในไม่มีในโลกนี้ใช่ปะ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ไม่รู้สิแล้วแต่โชคชะตาละกันแต่ถ้าถามตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คิดถึงแต่งงานหรือคิดถึงอะไรอย่างนั้นคือเอ่อเรามีความสุขกับชีวิตทุกๆวันให้ดีที่สุดแล้วก็ถ้าเกิด
วันหนึ่ง
สักวันหนึ่ง destiny เนี่ย
เอ
Destiny ค่ะ
อ
destiny เนี่ย
พรหมลิขิตนะ
พาเขามา
อ่า
เราก็พร้อม
ว้า
โอ้ย
ย
ใครคือคนนั้น อยากรู้
ก็ต้องไปติดตามชมตอนต่อไป อีกประมาณสักสิบชาตินะคะ กว่าจะได้ดูภาคต่อไป
โอ้ แค่
เดี๋ยว
นะคะ
ชาติเดียวก็ว่านานแล้วนะ
โทษนะเดี๋ยวกูจะดูมึง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะดู
อะไรนะคะ เมื่อกี้ที่พูดว่าอะไรนะไอจะดูอยู่
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ ไอ้ไอจะดูอยู่เดี๋ยวจะ
อ๋
เอ
คอยดู
อ
อจะคอยดูนะ
เออจะจะคอยเฝ้าระวังว่าจะหนีกันไหม
ฮะ
อืม
ว่าจะหนีกันไหมอายุการแต่งงานเนี่ยใครจะแต่ง
อ๋อ
อ๋อมีพี่โนตยังเด็กอยู่อีกสักพักใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ใช่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอ insert หน่อยนะครับ
เอออ่ะหลุดคำพูดพ่อขุนราม
insert insert
เซเว่นอีเลเว่นมาเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย
เฮ้ย